สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายวิทวินพิริยพงศ์
ดิฉันเด็กหญิงภัคพรดนตรีเจริญ
ดิฉันเด็กหญิงปิติยพรศรีคันธา
พวกเรามาจากโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล
ทุกๆท่านคะ ทุกๆท่านเคยประสบปัญหาเวลาตากผ้าเหมือนพวกเราไหมคะ พวกเราประสบปัญหาเวลาตากผ้าทิ้งไว้และฝนตก จึงทำให้ผ้าของพวกเรานั้นเปียกชื้น พวกเราจึงคิดค้นราวตากผ้าอัจฉริยะ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเขียนโปรแกรม KidBright ควบคุมโดยบอร์ด KidBright และ GoGoByte นำมาประยุกต์ใช้กับสิ่งประดิษฐ์ และการทำงานของเซ็นเซอร์แสง เซ็นเซอร์วัดความชื้น และมอเตอร์ โดยอุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับควบคุมนะครับก็จะมี หนึ่ง สมองกลฝังตัว KidBright หนึ่งบอร์ด สอง แผงควบคุมวงจรโกโกไบต์หนึ่งบอร์ด สาม Moisture Sensor หนึ่งตัว สี่ Infrared Reflective Sensor สองตัว ห้า มอเตอร์ ดี ซี สองตัว และ หก วงล้อ สองล้อ อุปกรณ์ในการจัดทำราวตากผ้ามีดังนี้ หนึ่ง ไม้อัด สอง เลื่อย สาม ปืนกาวและกาวแท่ง สี่ เอ็น ห้า คัตเตอร์ หก เหล็กฉาก เจ็ด ตลับเมตร แปด คีมปากแบน เก้า ท่อ พี วี ซี สิบ พลาสติกแขวนผนัง สิบเอ็ด ตะปูและ สิบสอง ค้อน
การดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาหาข้อมูล สอง ออกแบบราวตากผ้าและออกแบบโปรแกรม สาม สร้างราวตากผ้าและเขียนโปรแกรมควบคุม สี่ ทำการทดสอบ แก้ไขและปรับปรุง ห้า เครื่องสมบูรณ์ หก ทำการวิเคราะห์และสรุป โดยได้ทำแบบสอบถามความพึงพอใจที่มีต่อราวตากผ้าอัจฉริยะ จากนักเรียน คุณครู และบุคลากรในโรงเรียนจำนวน ห้าสิบ คน ตอบแบบสอบถามด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ใช้ระดับความคิดเห็น ห้า ระดับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่าราวตากผ้าอัจฉริยะได้คะแนนเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ จากคะแนนเต็ม ห้า ค่ะ ผู้ตอบแบบสอบถามให้ความพึงพอใจดังนี้ หนึ่ง ประโยชน์ในการใช้สอย คะแนนเฉลี่ย สี่จุดหกสี่ สอง วัสดุที่ใช้มีความแข็งแรงทนทาน คะแนนคะแนนเฉลี่ย สี่จุด หนึ่งสอง สาม ขนาดของผลิตภัณฑ์มีความเหมาะสมแก่การใช้งาน คะแนนเฉลี่ย สี่จุดห้าหก สี่ มีความทันสมัยสามารถใช้งานได้จริง คะแนนเฉลี่ย สี่จุดห้าสี่ และ ห้า มีความปลอดภัยในการใช้งาน คะแนนเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งสอง ค่ะ
หลักการทำงานของราวตากผ้าอัจฉริยะนะคะก็คือ หนึ่ง เมื่อฝนโดนตัววัดความชื้น จะทำให้มอเตอร์ทำการหมุนราวตากผ้าเข้าร่ม และเซ็นเซอร์แสงจะทำการหยุดมอเตอร์ในกรณีที่ฝนตก สอง เซ็นเซอร์วัดความชื้นตรวจสอบตัวเองได้ว่าตัวเองนั้นแห้งแล้ว หรือฝนหยุดตก มอเตอร์ก็จะทำการหมุนราวตากผ้าออกมาตาก และเซ็นเซอร์แสงจะทำการหยุดมอเตอร์เพื่อไม่ให้ทำงาน
สำหรับวันนี้พวกเราไม่ขอช้าง
ไม่ขอม้า
แต่ขอลาไปก่อน
ขอบคุณครับ